สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้บ้านสวนลุงติ่งนำมาชม Black Beauty หรือว่าบอนมเหศวรนะครับ ที่ผมปลูกมาราวๆสักประมาณต้นเดือนตุลานะครับ ตอนนี้ก็ เดือนพฤศจิกากลางเดือนนะฮะ ก็ราวๆสักหกสัปดาห์ เดือนครึ่งอะนะครับ ตอนที่ผมได้มาเนี่ยได้มาสองต้นนะครับ เป็นต้นเล็กจิ๋วๆสูงก็ประมาณสัก ประมาณนี้ครับ สักคืบหนึ่งนะครับ มีใบเล็กๆอยู่ต้นละประมาณ สองสาม ใบนะครับ ตอนนี้เนี่ย สูงขึ้นมาประมาณต้นละเป็นศอกแล้วนะครับ ก็คือเป็นต้นคู่เดิมที่ผมปลูกมาพร้อมๆกันนะฮะแต่ เป็นที่น่าดีใจนะครับ แค่เวลาประมาณแค่เดือนครึ่งเองนะครับ เขาให้ไหลออกมาแล้วนะครับ ผมเดินมาชมดูว่าเอ๊ะ เริ่มมีไหลออกมาเยอะแล้วก็เลย มาลองถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าไหลของเขาออกแล้วนะครับ แค่หกสัปดาห์นะครับ นี่นะครับคือไหลของเขานะครับ ยาวก็สักประมาณ เกือบคืบแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับที่โผล่พ้นดินขึ้นมานะครับ เดี๋ยวสักพักผมก็คงจะจับเขาแช่ไว้ในน้ำให้ตามข้อต่างๆพวกนี้นี่ออกรากแข็งแรงก่อนแล้วผมถึงจะแยกออกมาอีกทีนะครับ เดี๋ยวมาดูไหลนี้บ้างนะครับ โอ้ไหลนี้ยาวครับ แยกเป็นสองแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งยอดนี้นะครับ แล้วก็สองนี้นะครับ เดี๋ยวเก็บในน้ำก่อนนะครับ ผมปลูกแบบน้ำนะครับ โตไวมากเลยครับ เดี๋ยวดูเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ นี่อีกไหลหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งไหลในน้ำ นี่อีกไหลหนึ่งนะครับ สี่แล้วนะครับเนี่ย นี่อีกไหลหนึ่งนะครับ ห้าไหลแล้วนะครับ นี่อีกไหลหนึ่งนะครับ อยู่ในน้ำนะครับ หกไหล หนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก โอ้นี่อีกไหลหนึ่งครับ เจ็ดนะครับ ตรงนี้สามไหลติดติดกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับนี่ครับหนึ่งสอง สามไหลติดกันเลยนะครับ ตรงนี้ ดูเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ นี่ไหลหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ หนึ่งสองสามตรงนี้สามสี่ห้า หก หกอันนี้นะครับ เจ็ด แปดไหลนะครับ ทั้งหมดที่เห็นชัดๆเลยตอนนี้ก็คือได้ทั้งหมดแปดไหลแล้วนะครับ โอ้โหไวจริงๆครับผม แค่เวลาประมาณเดือนครึ่งเองนะครับ ต้นก็สูงขึ้นมากเลยนะครับ เนี่ย ใบก็โตแล้วนะฮะ จากใบเล็กจิ๋วๆประมาณสองนิ้วเองนะฮะ ตอนนี้โตเป็นฝ่ามือเลยครับ เห็นไหมฮะ ลวดลายก็ต่างกันไปในแต่ละใบนะครับ เดี๋ยวพอใหญ่กว่านี้ก็คงสวยกว่านี้เยอะเลยนะครับ เนี่ย ใบละฝ่ามือแล้วนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเข้มหน่อยนะครับ นี่ฮะ สวยเลยนะครับ โอ้ ใบนี้ใหญ่กว่าเพื่อนเขาเลยนะครับ เนี่ย ประมาณสองฝ่ามือแล้วนะครับ ดูทรงกอพุ่มเขานะครับ แค่ระยะเวลาแค่เดือนครึ่งเองนะครับเพื่อนๆ ถ้าเราเลี้ยงเขาดูนะครับ เขาให้ไหลมาตั้งแปดไหลแล้วนะครับ แปดไหลจาก สองต้นก็ตีว่าต้นหนึ่งก็ได้สักสี่ไหลนะครับ เยอะอยู่นะครับเพื่อนๆ ลองดูนะครับ วัสดุปลูกก็ง่ายๆครับ มะพร้าวสับ ดินที่ผสมใบไม้ ปุ๋ยบัวบ้าง ปุ๋ยสูตรเสมอ สิบสาม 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 บ้างนะครับ มูลไส้เดือนบ้าง นะฮะ คลุกเคล้ากันนะครับ แล้วก็ เอามาปลูกเขานะครับ ปลูกในน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีทรายโรยอยู่ด้านบนนะครับ หลังจากโรยทรายแล้วน้ำก็จะใสนะครับ นี่เห็นไหมฮะ น้ำจะใสอย่างนี้เลยนะครับ ไหลก็จะออกเยอะจริงๆครับเนี่ย ฝั่งนี้ก็คือหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะครับ โอเคครับ ลองมาหาเลี้ยงกันดูนะครับเพื่อนๆ หามาเลี้ยงนะครับ บอนโคโลคาเซียแบล็คบิวตี้นะครับ ว่านมเหศวรนะครับ ไม่ผิดหวังครับ แค่เดือนครึ่งนะครับ โตไวให้ไหลเยอะครับ เลี้ยงในน้ำนะครับ แดดร้อยฝนร้อยครับ วางไว้กลางแดดได้เลยครับ โคโลคาเซียก็ดีอย่างนี้นะครับ เลี้ยงง่ายอยู่ในน้ำ ไม่ต้องรดน้ำบ่อย ไว้กลางแจ้งได้ ไม่ต้องทำโรงเรือนคุมนะครับ สะดวกมากๆครับผม แถมมีใบสวยงามด้วยนะครับ ประดับบ้านได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปของบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมคลิปบ้านสวนลุงติ่งมาโดยตลอดนะครับ สวัสดีครับ